แม่ค่ำค่ะ
สวัสดีครับแม่ค่ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่ค่ำค่ะ เป็นคลิปที่3โค้งสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม เป็นคลิปที่3โค้งสุดท้ายของงวดวันที่2พฤษภาคม2567เนาะค่ะ มาตามแม่ค่ำมื้อนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ที่แม่ค่ำสิให้แนวทางเนาะค่ะในงวดนี้ค่ะ ได้ยินว่าคุณแม่นี่ฝันดีว่าสั่นคุณแม่ฝันมื้อใดคุณแม่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเนาะ
จ้า
ค่ะเว้าสู่ฟังหน่อยคุณแม่
ฝันเห็นแม่แล้วก็เพิ่นบอกว่าเฮ็ดบุญบ้านโตแล้วจังไปเฮ็ดบ้านเพิ่นไปเฮ็ดบ้านหลังเก่านะเพิ่นให้เฮ็ดบ้านหลังเก่าบ้านหลังนั้นมัน49บ้านหลังเจ้าของนี่มัน39
อืม ค่ะ
อืม
อืมบัตรเลขที่เนาะค่ะ
จ้าเพิ่นว่าให้เฮ็ดมาเฮ็ดบุญบ้านนี่ซะก่อน
หลังนี่ก่อน
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าให้มาเฮ็ดหลังนี่ก่อนเพิ่นว่าจังไปเฮ็ดหลังพุ่นเพิ่นว่าสินะคือว่าเลข39มันสิออกเลขล่าง
ค่ะ อืม
บาดนี้หลวงลุงเพิ่นมานำหลวงพี่ก็มานำได
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าลูกมันบ่ถือเลขมันบ่ได้หลายเงินหลายจังไดเขามันได้เป็นหลายล้าน2ล้าน3ล้าน4ล้านเพิ่นว่ามันบ่ได้หลายจังไดมันซื้อ95นั่นเก้าแม่แม่ละ900
ค่ะ โอ
เก้าเจ้ามือน่ะนะ
้ ค่ะ
เพิ่นว่า
ซื้อ 95เก้าแม่ แม่ละ900
จ้าหลวงลุงเพิ่นว่าจังซั่น
หลวงลุงว่าเนาะ
หลวงลุงว่าเพิ่นเป็นพระน่ะนะเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาบอกแม่นี่ว่าหลานเพิ่นซื้อมันบ่ได้เงินจังไดมันซื้อหลายแม่จนว่า
ค่ะ
ครับ
ซื้อ 95มันละรวยจนว่าตัวเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
เราก็ให้เลขคิวขนาดได้มันไปอยู่วัดอุตรดิตถ์เราให้เลขคิวขนาดได้หลวง
ค่ะ
ครับ
ลุงน่ะ
ค่ะว่าจั่งใดต่อในความฝันคุณแม่
มา
ก็เลยบอกว่าบอกเฒ่าพ่อนี่ว่าเลขล่างมันสิออก39
เลขล่างมันสิออก39
แม่นเลขบนมันสิออก49
49
เลขบนมันสิออก49
เพราะว่าบ้านหลังนั้นมัน49บ้านหลังของแม่นี่มัน39 เพราะว่า
อืม
อืม
เลขล่างมันสิออก39มันสิออก39เพราะว่ามันเลขล่างมันต้องออกก่อนอยู่แล้ว
อื
ครับ
จังสิออกเลขบนแม่นบ่
ม ค่ะ เพิ่นว่าให้มาบ้านหลังนี้ก่อน
เฮ็ดบุญบ้านหลังนี้ก่อนทำบุญแล้วเลี้ยงคนแล้วเลี้ยงคนแล้วจังไปเลี้ยงบ้านพุ่น
จั่งไปบ้านพู้น
จ้า
อืม ค่ะ แล้วหลวงลุงนี่เป็นญาติส่วนใดกับ
เป็นอ้ายใหญ่หมู่เป็นอ้ายใหญ่ของแม่นี่ล่ะ
อืม เป็นอ้ายใหญ่ของคุณแม่ แต่ว่าเพิ่นบวชแม่นบ่คะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ เทื่อท่านผู้ชมเพิ่นเข้ามาฟังแรกๆเนาะค่ะ เทื่อเพิ่นบ่รู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถามเผื่อค่ะ
เพิ่นก็ว่าหลานเพิ่นน่ะถูกเลขหลายบ่ได้เงินหลายจังไดหมู่ก็ท้วงว่ามันได้เงินหลายเพิ่นว่าบ่ได้หลายจังไดเพิ่นว่ามันซื้อเลข95น่ะมันซื้อจนว่าเบิดคู่แม่เก้าแม่เก้าแม่ละ900
ครับ อืม
อืม
ซื้อเก้าหาเก้าแม่แม่ละ900
แม่น
อืม
บ้านตัวเลขในตัวนี้คุณแม่สิให้บ่ ที่เขาบอกมานี่ คุณแม่สิเอา
59นั่นบ่
คุณแม่สิเอาบ่
เอาแล้ว 59
เอา คุณแม่สิเอาตัวใดแน่ในงวดนี้ ตัวเลขที่คุณแม่สิจับให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน
เลขล่างที่จับให้39
เลขล่างสิจับให้39
แม่นเลขบนมันก็สิออกกับมันหลวงพี่นี่แหล้วเพราะว่าเลขบนมันบ้านเลขที่อยู่พุ่น
49
บ้านหลวงพี่เป็นผู้มาบอก
ค่ะ
ครับ
4959นี่แหละ
เลขบนนี่สิให้49กับ59
ค่ะ
เลขล่างเป็น39
มี
เลขล่าง39
เลขล่าง 39
ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่าทำบุญบ้านนี่แล้วบ้าน39นี่แล้ว
ครับ
สิไปเฮ็ดบ้าน49นะ
สิไปจังสิไปเฮ็ดบ้าน49 ค่ะ
ค่ะ เพราะว่า
เลขล่าง
เงินนั่นจากร้านถือเลขน่ะเพิ่นสิไปเฮ็ดบุญบ้านพุ่นนำบ้านนี้นำ
เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวเลขชัดเจน ที่คุณแม่ให้มาในคลิปนี้เนาะค่ะโค้งสุดท้ายนี้ เลขบนคุณแม่ให้ตัวใดฟันธง
49
ให้ 49
49
ค่ะ
เลขล่าง
เลขล่าง
59
59
59 59กับ39นี่ล่ะ
59กับ39ให้เป็นเลขล่าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสามตัวบ่มีบ่สามตัวปล่อยบ่ให้บ่
พระนี่มันเป็นหยังวะ
พระ
พระแล้วแต่คนตีเนาะค่ะบางคนก็ตีเป็น7เป็น8เป็น9ค่ะ
นี่ บางคนก็เป็น7 อืม
แล้วแต่คนตี
พระนี่หลวงพี่เพิ่นก็70กว่าปีเดะ74
74 ปี
74พระสิบ่เป็น8บ่เว้ย78บ่คิดว่า
คุณแม่คิดว่า78
พระเป็น8เดะอายุเลาก็74
อืม
ค่ะ อันนี้เอาตามคุณแม่เนาะค่ะ เป็นความฝันของคุณแม่เอาตามที่เจ้าของมักอีหลีแล้วก็มั่นใจ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าบ่มักบ่มั่นใจบ่ต้องปล่อยก็ได้ค่ะ เอาแต่ตัวที่เจ้าของมักแล้วก็มั่นใจ
ฮ้วยเจ้าของมักก็39กับ49จั่งว่า
เก้าต่อ ภาษาก็
39
กับ
39 49
49
49 กับเลขที่ลูกฝันว่าลูกซื้อนะ
นี่ละ อืม
ฝันว่าลูกหมานๆน่ะนะ
59 บ่คุณแม่
หกมันๆก็คือ
59
59
ค่ะ
9 39 49 59เนาะคุณแม่เนาะ
59 ค่ะ
ค่ะ
สามตัวสามชุดครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเข้ามารับชมรับฟังคลิปของคุณแม่แล้ว ถ้าเพิ่นอยากตีตัวเลขเพิ่มเนาะค่ะ ก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะค่ะ
ค่ะ
พูดคุยกันได้ว่า คุณแม่ฝันแบบนี้สิตีตัวเลขเป็นตัวใดเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขแน่ชัดคุณแม่เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ ในโค้งสุดท้ายนี่ก็คือ
39 49 59
39 59นี่คุณแม่ให้เป็นเลขล่างเนาะค่ะ ส่วน49คุณแม่ให้เป็นเลขบนเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแหล้วมีแค่นี้แหละเนาะ
ค่ะรอรุ่นพรุ่งนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
รอรุ่นวันที่2พฤษภาคม2567นี้พร้อมกันค่ะ ว่าสิมีเฮ สามโตบอเนาะคุณแม่
ค่ะ
สามโตนี่สิมีเฮบอหรือสิเฮสองโตเนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่ค่ำหลายๆค่ะ ที่แม่ค่ำบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ค่ำครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าความฝันแนวทางดีๆครับผมกับแม่ค่ำของเฮาครับผมเป็นคลิปที่3เนาะครับเนาะคลิปที่3ของแม่ค่ำของเฮาครับผม งวดวันที่2พฤษภาคม2567ครับผมแม่ค่ำคลิปนี้เพิ่นให้มา เป็นเลข2ตัว3ชุดครับผม49 59 39ครับผม เลขมาแตะไส คุณแม่ค่ำนี่เพิ่นฝันเห็น หลวงลุงเพิ่นว่าครับ หลวงลุง มาหาเพิ่นว่า แล้วก็ได้เว้าได้คุยกันเนาะครับเนาะได้เว้าได้คุยกัน เลขที่แม่ครับมันให้มาในคลิปนี้ก็มี49 59กับ39ครับผม39นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะครับเนาะ49นี่ก็เป็นบ้านเลขที่ของหลวงลุงครับผมส่วน59 59นี่ก็เป็นเลขที่หลวงลุงบอกว่า ถือเลขหลายเพิ่นว่าครับ ถือเลขหลายเป็นล้านเพิ่นว่าครับในความฝันนั่นนะ ซื้อตัวใดซื้อ59เก้าแม่ แม่ละ900เพิ่นว่าในความฝัน แต่ว่าอีกความฝันหนึ่ง เพิ่นก็บอกว่าให้มาเฮ็ดบุญบ้านหลังของแม่ค่ำนี่ก่อนเนาะครับเนาะบ้านเลขที่39จังไปเฮ็ดบุญบ้านเลขที่49หรือว่าเป็นบ้านของหลวงลุงครับผม แม่ค่ำเพิ่นก็ให้มาเป็นเลข2ตัว3หางครับผม49 39 59ครับผม งวดวันที่2พฤษภาคม2567ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของแม่ค่ำในคลิปนี้เนาะครับเนาะก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนครับหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ